โค้ชนิวค่ะ พรปวีแสงจันทร์นะคะ ปัจจุบันค่ะดำรงตำแหน่ง ที จี ทรี Million ค่ะ ผู้มีรายได้มากกว่า สาม ล้านบาท ที่บริษัท The Gem Innovation ค่ะ ไม่มีใครวางแผนให้ชีวิตล้มเหลว แต่ที่ชีวิตล้มเหลวเพราะขาดการวางแผนค่ะ อดีตคือก็เคยทำสาวโรงงานค่ะ แต่ทีนี้มาเจอวิกฤตในเรื่องสุขภาพ พอสุขภาพมีปัญหาก็มาเจอวิกฤตในเรื่องการเงินค่ะ จนทำให้วันนั้นมองหาโอกาสว่าจะทำธุรกิจอะไร ก็ต้องขอบคุณค่ะทำให้นะคะมารู้จักกับบริษัท The GEMS จากพี่สาวที่อยู่ข้างบ้านกันค่ะ ที่เลือก The GEMS เพราะวันนั้นค่ะทำให้เรามองว่าเขามีระบบให้มีพี่เลี้ยงค่ะ เป็นที่ปรึกษา แล้วก็ระบบเนี่ยไม่ใช่ว่ามีออฟไลน์อย่างเดียวมีทั้งออนไลน์ด้วย คือครอบคลุมทั้งหมดค่ะ คือชอบตรงนี้ก็เลยตัดสินใจทำค่ะ จากวันที่เริ่มต้นเลือก The GEMS ปัจจุบันเนี้ยค่ะ ก็ย่างที่ปีที่ เจ็ด แล้วนะคะ สิ่งที่ได้รับค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ คือสุขภาพ จากคนป่วยนะคะ ประมาณ ห้า โรคนะคะ วันนี้ทำให้เรามีสุขภาพดีในวัยที่จะเข้า สี่สิบหก ค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะคำว่าอิสระที่ไม่ไม่เคยรู้จักค่ะ แต่วันนี้ได้แล้วนะคะ ในเรื่องสุขภาพ ในเรื่องเวลา ในเรื่องรายได้ ในแต่ละเดือนเนี่ยรายได้คือ หก หลักขึ้นไปค่ะ เคล็ดลับความสำเร็จล่ะคะ อันดับแรกเลยนะคะสำหรับโค้ชนิวคือต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน ต้องมีมีแรงบันดาลใจที่มากพอค่ะ เรารู้ว่าเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยเราทำเพื่อใคร แล้วเราก็ต้องเลือกแลกแล้วก็ลุยค่ะ เดอะเจมส์ทำง่ายมาก เพราะว่าอะไรคะ เราไม่ต้องลองผิดคิดเอง เราลองถูกอย่างเดียว เพราะมีโรงเรียนสอน และโรงเรียนที่สอนมีรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จทุกสายงานทุกอาชีพค่ะ